สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับ พรรคพลังประชารัฐโดยท่านหัวหน้าพรรค ได้เรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค เพื่อที่จะมาพิจารณา ในเรื่อง ที่เราจะต้อง กำหนดการประชุมใหญ่ สามัญของพรรคพลังประชารัฐ ครั้งที่2/2567นะฮะ ซึ่งการประชุมใหญ่ของ พรรคพลังประชารัฐนั้น ในที่ประชุมก็ได้พิจารณา เห็นชอบนะฮะ ที่ให้กำหนด การประชุมใหญ่ พรรคพลังประชารัฐ ให้กำหนดวันที่วันศุกร์ที่ 6 กันยายน 2567 นะฮะ เวลา 10:30 น.ถึงเวลา 13.00 น.สถานที่ก็คือณห้องประชุมใหญ่นะฮะในอาคารของสำนักงานใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐ นะฮะ สำหรับระเบียบวาระการประชุมนั้นที่ประชุมได้พิจารณานะฮะ ก็มีระเบียบวาระที่1เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบระเบียบวาระที่2รับรองรายงานการประชุมระเบียบวาระที่3เป็นเรื่องเพื่อพิจารณา จะมีอยู่2เรื่องนะครับก็คือ 3.1 ก็คือเรื่องแต่งตั้งกรรมการบริหารพรรคเพิ่มเติม นะครับ แล้วก็ระเบียบวาระที่ 3.2 ก็คือแต่งตั้งกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งเพิ่มเติม ที่ต้องเพิ่มเติมเพราะว่า มีการลาออกกันไปหลายท่านนะฮะ ก็ต้องเพิ่มเติมให้ครบถ้วน ส่วนระเบียบวาระเรื่องอื่นๆนั้นก็มันมีอยู่ในวาระที่4นะฮะซึ่งระเบียบวาระ และกำหนดวันประชุมนั้นที่ประชุมของกรรมการบริหารพรรคในวันนี้นะฮะให้ความเห็นชอบนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็ ในเรื่องอื่นๆก็คงจะ ก็มีเรื่องแจ้งเพื่อทราบกันเล็กน้อยเท่านั้นเอง ก็ที่ประเด็นสำคัญในการมาประชุมวันนี้ก็คือเพื่อกำหนดการประชุมใหญ่สามัญประจำของสามัญพรรคพลังประชารัฐครั้งที่2 ทับ 2567 ซึ่งมีระเบียบวาระตามที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับ ครับก็
หลังจาก ที่พรรคเพื่อไทยเขาไม่เชิญเราร่วมรัฐบาลท่านหัวหน้าว่าอย่างไรบ้างคะในเรื่องนี้ค่ะเพราะสังคมก็ติดตามรอคำตอบจากพรรคพลังประชารัฐอยู่
ผมได้มีแจ้งในเรื่องอื่น นะฮะ แจ้งว่า ก็ปรากฏเป็นตามข่าวสื่อสารมวลชนนะฮะ ว่าทางพรรคกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย ก็ได้ประชุม แล้วก็เห็นเลขาพรรคออกมาบอกนะฮะ บอกว่า เขาไม่เอาพรรค ร่วม คือเขาไม่กล้าเอ่ยชื่อพรรคพลังประชารัฐนะ เพราะไม่เห็นมีชื่อพรรคพลังประชารัฐ แต่เป็นที่เข้าใจว่าเป็นพรรคพลังประชารัฐนะ ไม่เอาร่วมรัฐบาลนะครับ ผมก็แจ้งให้ที่ประชุมทราบ เพื่อทราบเท่านั้นเองนะ แล้วก็ประเด็นที่ผมจะ เรียนต่อที่ประชุมก็คือเพียงแค่ว่า เรื่องของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับเพื่อไทยนะ เพราะเรื่องของพรรคพลังประชารัฐเกี่ยวตรงกับนายกรัฐมนตรี นะครับ ในเรื่องของการที่ นายกรัฐมนตรี ได้มี เหมือนกับ ถ้าที่ผมมีจดหมายไปนั้นก็เรียกว่าสัญญาประชาคมหรือข้อตกลงร่วมกันอะไรก็สุดแล้วแต่ อันนี้พูดให้ความรู้กันไปด้วยนะฮะว่าการที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ ได้มี การ เสมือนหนึ่งเป็นคำมั่นนะฮะนะเป็นคำมั่น กับพรรค พลังประชารัฐ ซึ่งแสดงออกต่อสื่อสาธารณะ อย่างครบถ้วนแล้วนะฮะ ว่าท่านใหญ่พรรคพลังประชารัฐนั้น มาลงมติเห็นชอบท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะ แล้วก็ท่านให้คำมั่นไว้ว่า ก็จะให้พรรคได้มี ที่นั่งในคณะรัฐมนตรีด้วย ตามสัดส่วนเดิมนะฮะ แล้วก็ ตำแหน่งก็ตามเดิมนะฮะ การที่ผมกล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่า หลังจาก ได้มี การให้คำมั่นแล้วก็มีปรากฏสื่อแล้วทางสสพรรคพลังพรรคก็ให้สสพรรคพลังประชารัฐ ไปออกเสียงนะ สนับสนุน ให้ท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งหมดเลย39 ท่าน อาจจะมีท่านหัวหน้าพรรคท่านติดภารกิจ เป็นเหตุ จำเป็นอย่างยิ่งนะฮะ มันก็คือแสดงว่าพรรคได้ทำครบแล้วนะฮะ ตาม คำมั่นที่ ท่านนายกก็ให้ไว้เราก็ตอบสนองแล้วนะฮะไปโหวตให้เรียบร้อยนะฮะ ดังนั้น ก็เป็นเรื่องที่ท่านนายกก็ต้องดำเนินการ ตามคำมั่นที่ให้ไว้นะครับ ผมอยากจะเอาเรื่อง ให้ความรู้ทางกฎหมายเล็กน้อยนะฮะ ความมั่นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ย มาตรา 362 เนี่ย บัญญัติว่า บุคคลออกโฆษณา ให้คำมั่นว่าจะให้รางวัลแก่ผู้ซึ่งกระทำการอันใด ท่านว่า จำต้องให้รางวัลแก่บุคคลใดๆผู้ได้กระทำการอันนั้น แม้ถึงมิใช่ว่าผู้นั้นจะได้กระทำ เพราะแม้มิใช่ว่าผู้นั้นจะได้กระทำเพราะเห็นแก่รางวัลนะฮะ แม้ไม่เห็นแก่รางวัลแต่เขาไปทำตามคำมั่น ที่ฝ่ายให้ไว้นั้น ก็ต้อง ให้รางวัลเข้าไปนะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ กรณีนายกรัฐมนตรีเนี่ยกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยท่านให้คำมั่นนะฮะ ผมไม่ได้พูดเพื่อจะไปกฎหมายอะไรนะฮะให้ความรู้เฉยๆนะครับ ทีนี้ถ้าการให้คำมั่นแล้วแล้วท่านก็มาออกมายืนยันด้วยนะฮะ หลังสุดก็หลังจากท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกนะว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคร่วมรัฐบาล นะครับ ก็ครบสมบูรณ์แล้วตามหลักการของคำมั่นตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา 362 อันนี้เขียนไว้ออกโฆษณาด้วยนะฮะก็เผยแพร่สื่อกันไปทั่วหมด ที่ผมต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่า ไม่มีอะไรที่เรา ไป เกี่ยวอะไรกับเพื่อไทยนะ ของเราเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะ ทีนี้สิ่งที่ผมเป็นห่วงเนี่ยนะฮะ เห็น สื่อบางฉบับพูดถึงเป็นห่วงพรรคมากนะฮะ ว่าพรรคจะมีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้นู่นนี่น่าจะ มีปัญหาต่างๆนานา ผมต้องถือโอกาสเรียนต่อสื่อมวลชนทุกท่านนะ พรรคเราเนี่ยสบายมากนะฮะ ท่านหัวหน้าพรรคท่านมีความสุขนะ แล้วก็ท่านก็ มีความเข้มแข็งและแน่วแน่ ที่จะดูแลพรรคพลังประชารัฐในฐานะหัวหน้าพรรค ไปตลอดนะฮะ ไปตลอดไปจนนะฮะอย่างที่ท่านบอกหลายครั้งไปจนไม่ไหวอะนะฮะนะ ดังนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดตามนั้นนะฮะก็ถือได้ว่าท่านเฉยๆมากวันนี้เราที่ประชุมไม่ได้ไปพิจารณาอะไรในเรื่องนั้นเลยเพราะไม่มี อะไรที่เราต้องไปห่วง แต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนท่านสื่อมวลชน ที่ท่านควรจะห่วงนะ ท่านควรจะห่วงท่านนายกมากกว่านะฮะ นายกรัฐมนตรีนะฮะท่านปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ท่านควรจะห่วงครับเพราะการไปให้คำมั่นมาแล้วเนี่ยนะฮะ ทำครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้ว แล้วท่านนายกเล่น ไม่ไปปฏิบัติตามคำมั่น นะฮะ วิญญูชนนะครับวิญญูชนโดยทั่วไป เขาก็จะว่าได้นะครับ ว่าได้ว่าท่านนายก คือ อาจจะมีปัญหานะฮะอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าท่านนายกอาจจะขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือเปล่า นะฮะ วิญญูชนก็จะท้วงได้นะฮะ ดังนั้นผมว่าความเป็นห่วงเนี่ยสื่อมวลชนควรจะไปห่วงท่านนายกมากกว่านะฮะ เพราะว่า เรื่องการมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ เพราะอันนี้ผมพูดแต่เรื่องกฎหมายวิชาการทั้งนั้นนะฮะไม่ได้ไปส่งสัญญาณอะไรทั้งนั้นนะ ก็คือคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะ เรื่องพิจารณาที่ 17/2567